สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาเปลี่ยนแปลงมีดโกนนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมีใบมีดที่ยาวแบบนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนแปลงเป็นใช้กับ ใบมีดโกนสองคมแบบนี้นะครับ โดยการเอามาแบ่งหักแบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้กับมีดโกน หรือเราจะใช้ด้ามเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ถ้าเรามีแบบนี้นะครับเป็นของรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า บางรุ่นก็ จะมีการเปิดใส่ด้านข้างเอานะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ แบบนี้แต่เราอยากเปลี่ยนเป็นใบแบบนี้นะครับ ทำยังไงเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ถอดออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาเลย จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบมีดรุ่นยาวนะครับรุ่นยาว แบบนี้นะครับจะเวลากั้นจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับสำหรับช่างตัดผมนะครับ แล้วเรากั้นขอบหูนะครับ ก็จะยาวเกินไปเกะกะนะครับ เตรียมมาเปลี่ยนแปลงเรามาเปลี่ยนแปลงจะใช้ใบมีดแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ถอดใบมีดออกเลย ใบเก่า เราจะใช้เฉพาะตัวนี้นะครับ เราจะใช้ปลอกตัวนี้นะครับ มาใส่เอาตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะ ใส่นะครับ ส่วนมากจุดนี้จะหลวมนะครับ ระหว่างปลอก ตัวนี้กับ ด้ามมีดตัวนี้จะหลวมนะครับ ถ้าจะหลวม มันเวลาเราใช้มีดตัวนี้สอดเข้าไป ก็จะไม่สะดวกนะครับ มันจะขยับเขยื้อนได้นะครับ ทีนี้ เราหาคีมมาหนีบ ด้ามตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ แคบลงนะครับ จะได้ไม่เวลาประกอบแบบนี้จะได้แน่นนะครับ แต่ว่าผมนะครับ ผมไม่ได้ใช้คีมนะครับ ผมจะใช้ตะปูนะครับ ตะปู ดอกใหญ่ๆหน่อยนะครับ ปูสี่ครับ ตอกส่งเข้าไปให้เป็นรอยบุบ นูนแบบนี้นะครับ รอยเป็นหลุมเข้าไปแบบนี้แล้ว เวลา เราสอดตัวนี้เข้าไปนะครับเราสอดตัวนี้เข้าไปนะครับ เราสอดตัวนี้เข้าไปจะได้แน่นนะครับ แน่นนะครับ แน่นเวลาใช้มีดโกนดันเข้าไปจะได้ ไม่หลุดออกไปนะครับ จะใส่ง่ายขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้ ด้ามแบบที่ต้องการแล้วนะครับ โดยการ ทำยังไงก็ได้ครับให้มันแคบลงนะครับ มันจะได้ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วจะแน่นในมือนะครับ โดยผมจะใช้การใช้ตะปูตอกนะครับ ต่อไปเราก็ โดยปลายแบบนี้นะครับ จะแหลมเกินไปครับ จุดนี้นะจะแหลมนะครับ ผมก็จะใช้ การ ถูด้วยกระดาษทรายนะครับ